สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำความรู้จักกับคำว่าแชทบอทคืออะไร แชทบอทคือโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ออกแบบมาเพื่อทำหน้าที่สื่อสารกับมนุษย์ผ่านช่องทางของการสนทนา โดยทั่วไปแล้วแชทบอทจะถูกสร้างขึ้นเพื่อทำหน้าที่ตอบคำถาม หรือประมวลผลข้อมูลต่างๆ ตามคำสั่งที่ได้รับ บางครั้งแชทบอทยังมีความสามารถในการจำแนกสิ่งที่พูดออกมาเป็นประโยคที่มีความหมายและตอบกลับอย่างเป็นระบบได้ด้วย ที่มาและความสำคัญของแชทบอท แชทบอทเป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ออกแบบมาเพื่อทำหน้าที่สื่อสารกับมนุษย์ผ่านช่องทางแชท โดยใช้ปัญญาประดิษฐ์เชิงปฏิบัติ หรือกฎเชิงตามระเบียบเพื่อตอบคำถาม ให้คำแนะนำ หรือปฏิสัมพันธ์กับผู้ใช้ โดยเฉพาะในเรื่องเกี่ยวกับงานหรือบริการต่างๆ ทั้งในภาคธุรกิจและภาครัฐ เช่น บริการลูกค้าออนไลน์ การให้ข้อมูลสินค้า หรือการช่วยเหลือการใช้งานต่างๆ ทำไมจึงมีความสำคัญ แชทบอทมีความสำคัญเพราะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพการสื่อสารระหว่างธุรกิจและลูกค้า สามารถให้บริการลูกค้าได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ลดภาระงานที่ทำซ้ำๆ ช่วยในการแก้ไขปัญหาเบื้องต้นได้อย่างรวดเร็ว และเพิ่มประสบการณ์ที่ดีให้กับผู้ใช้ นอกจากนี้แชทบอทยังช่วยในการเก็บข้อมูลและวิเคราะห์พฤติกรรมของลูกค้า เพื่อปรับปรุงการบริการในอนาคต เป็นไงกันบ้างคะ จากที่ได้ฟังกันไป หวังว่าทุกคนจะได้นำความรู้ไปใช้ในชีวิตประจำวันนะคะ ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ